ในตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงปฐมบทเทคโนโลยีเสริมการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อุดมศึกษา หรือว่าเป็นระดับ lifelong learning การเรียนรู้ตลอดชีวิต ในโลกแห่งการเรียนการสอนในยุคดิจิทัลนั้นสำคัญมากเลยนะครับว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของลิขสิทธิ์ ถ้าเขาสงวนสิทธิ์แล้วเราเผลอเอามาใช้ได้ทำผิดตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นครับในโลกปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า Creative Commons สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องปฐมบทของ twenty-first century เลยนะครับ twenty-first century เขามีการกล่าวถึงรูปภาพนี้ครับ การเรียนรู้ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
สวัสดีครับ ผู้เรียนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชา หลักการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานเบื้องต้นครับโลจิสติกส์เองนะครับจึงเป็นศาสตร์ครับเป็นระบบเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ที่ผู้ประกอบการควรที่จะศึกษาและนำปรับมาใช้กับธุรกิจของตัวเองให้ดีขึ้นครับ
คุณสมบัติพื้นฐานนะครับของผู้ปฏิบัติงานขนส่งสินค้าทางถนนนะครับที่ต้องมีนะครับเป็นข้อบังคับเบื้องต้นเลยนะครับจำเป็นต้องทราบนะครับ
คำว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน นิยามของอาชีพนี้ก็คือตัวแทนของสายการบินที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเครื่องบิน โดยมีบทบาทหน้าที่ก็คือ การตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้
ในปัจจุบันกิจการก็นำตัวเทคนิคการบริหารต้นทุนเข้ามาใช้ในการบริหารงานมากขึ้น เพื่อช่วยในการวางแผนและการดำเนินงานเพื่อให้ได้ต้นทุนต่ำนำไปสู่กำไรที่สูงขึ้นของกิจการ
ค่ะ อาจารย์ยุ้ยเชื่อว่าเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ตามอาจารย์ยุ้ยมาสิคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ